ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกา 40 นาที เวลาฤกษ์งามยามดีของเราในการลุกออกจากที่นอนไปหาอะไรกิน คันบ่ว่าหิวข้าวก็เลยสิบ่ได้ลุกออกจากที่นอนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี ย่างมาคนก็เล่นน้ำเต็มสระอยู่ว่าซั่น หลังจากที่ใช้เวลาหลังกินข้าวตามหาแมวตัวนี้มา 3-4 คืน กะบ่พ้อ บัดมื้อนี้ออกมาว่าสิบ่ไปตามหาละ จั่งใดค่อยมานอนแผ่แว่ลัดทางอยู่ คุณสามีก็เลยฟ้าวแล่นเข้าไปลูบหัวลูบหาง พร้อมทั้งกำชับไว้ว่าคันอยากกินข้าวกินน้ำก็ให้นอนถ่าอยู่นี่ พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ บ่ค่อยสิฮัก บ่ค่อยสิกระตือรือร้นอิหยังนำดอก พวกสิงสาราสัตว์นั่นน่ะ สิบอกว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี ท้องฟ้าสดใสแฮงพุ้นน่ะ เบิ่งพระอาทิตย์ติล่ะ แดดที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่บ่แม่นแดด 3-4 โมงแลงเด้อจ้า แดดตอน 6 โมงแลง คักแน่ส่ำใด และถ้าผู้ใดยังจำได้เนาะ ต้นไม้ที่มันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ ที่เฮาเห็นนั่นน่ะ แต่กี้ลุงสิมักถ่ายลงดีๆ เด้ มันสิเห็นตั้งแต่โคนรากมันแม่นบ่ แต่ว่าตอนนี้มันมาเป็นต้นเลยจ้า เพราะว่าคลื่นมันก็ขึ้นมาซัดทรายซัดหยังออกไป มันก็เลยเห็นเบิดนี่ล่ะ แต่ว่าน้ำทะเลมื้อนี้ก็เป็นฮูบลงไปสีเลิกๆ เด้ มื้อก่อนที่ลุงมาน่ะ สิบอกว่ามันขึ้นมาฮอดพี้เลย ขึ้นมาฮอดบันไดขึ้นโรงแรมเลยก็ว่าได้ ก็จั่งว่าล่ะเนาะ ในทะเลมันก็มีน้ำขึ้นน้ำลงเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ก็สิเป็นเจ้าของเจ็ตสกีเขามาเก็บเจ็ตสกีเขาขึ้นฝั่งไว้ ไปไว้ในบ้านในหยังเก็บให้มิดชิด คันสิจอดไว้ในทะเลเลย เขาก็คงสิย้านมันหายนั่นล่ะ ก็ธรรมดาล่ะเนาะ แต่ละคันมันก็บ่แม่นถูกๆ เว้ย เขาก็ซื้อมาแพง เขาก็ต้องฮัก ต้องถนอม ต้องแพงของของเขาเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าที่จริงมันมีสี่คันเด้ มื้อนี้คือเหลือสามคันบุ และนี่ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆ ร้านอาหารที่เฮาสิมานั่งกินข้าวแลงกันในมื้อนี้จ้า พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ คุณสาเทพบุตรสุดหล่อของเมียก็กำลังดูเมนูอยู่นะคะ ว่าจะกินอะไรเป็นอาหาร มื้อนี้ฝรั่งก็เป็นฮูบหลายๆ ออกมากินข้าวกินน้ำ มาเล่นน้ำทะเลเล่นหาด แต่ก็จั่งว่าล่ะเนาะ มื้อนี้มันก็บรรยากาศดีเว้ย ก็เป็นตาออกมาหานั่งเล่นกินลมชมวิวชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินคักแน่ดีเด้ สิบอกว่ามันเป็นมื้อแรกในรอบ 10 มื้อเลยก็ว่าได้ที่ท้องฟ้ามันเปิดขนาดนี้แหม และนี่ก็สิเป็นอาหารออเดิร์ฟของเฮาจ้า สลัดโรลของโปรดคุณสา เพิ่นก็มักมักดอก มายามใดก็มาสั่งกินประจำ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นน้ำดื่ม สิบอกว่าน้ำผลไม้ปั่นน่ะแพงกว่าแอลกอฮอล์อีกจ้า ป๊าด เบิ่งติล่ะนั่น บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน โอ้ย สวยงามโรแมนติกแฮง มื้อนี้นี่แบบ อื้อหือ บรรยากาศถืกใจแฮงอีหลี ตั้งแต่อยู่ภูเก็ตมา 10 มื้อนี่ บ่ได้เห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ จั่งซี้เลยเด้จ้า ปกตินั่นเห็นตั้งแต่ว่ามันมีเมฆมีหยังบังจั่งซี้นะ ก็จั่งว่านั่นล่ะ มาทะเลหน้าฝนเนาะ มันก็สิมีมื้อท้องฟ้าเปิด มื้อท้องฟ้าปิดเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามื้อนี้คือแบบว่าเพอร์เฟกต์แฮง สวยแฮง บรรยากาศน่ะ โอ้ย โรแมนติกอย่างมากเลย หลังจากที่กินข้าวกินน้ำชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ได้เวลากลับมาโรงแรมเด้อบัดนี้ ก็สิไปย่างหาแมวน้อยตัวนั้นจักเล็กจักน้อยก่อนดอก แต่คิดว่าก็คงสิบ่พ้อมันดอก มันก็คงสิหนีไปไกลแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ล่ะจ้า บ่ได้มีหยังหลายดอก ก็เอาบรรยากาศชีวิตประจำวันมาสู่เบิ่งซื่อๆ มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปไสคือเก่านั่นล่ะ จั่งใดก็ค่อยเอาไว้มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า